แกะปูแบบมืออาชีพนะฮะนี่ใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราเลือกเป็นปูมัดแครบซึ่งก็เป็นปูทะเลนั่นเองนะครับที่เลือกมาวันนี้ก็คือปูขาวทองหลางก้ามเขาจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับเปลือกเขาจะมีความบางเนื้อเขาจะมีความหวานหอมกว่าสายพันธุ์อื่นๆส่วนวิธีการเลือกปูนะครับที่เราจะดูที่ก้ามใหญ่ๆแล้วนะฮะให้สังเกตส่วนท้องด้านล่างนะครับถ้าเขาเป็นสามเหลี่ยมทรงสูงแบบนี้คือปูตัวผู้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียสามเหลี่ยมเขาจะป้านออกเป็นลักษณะของกระเป๋าจะไม่ง่ายนะครับว่าตัวเมียเขาต้องมีกระเป๋าไว้คอยอุ้มลูกนั่นเองและเวลาเลือกปูให้เนื้อแน่นอันดับแรกนะครับตัวปูกับน้ำหนักมีความสมดุลกันและถ่วงมือนะครับต่อมาก็คือการเอามือไปกดที่ช่องท้องถ้าช่องท้องเขาแน่นไม่บุ๋มลงไปนะครับแสดงว่าปูตัวนั้นเนื้อแน่นแน่นอนเหมาะแก่การนำมาทำอาหารตอนนี้นะครับมาถึงวิธีการนึ่งปูแล้วนะครับ
นึ่งยังไงให้อร่อยหวานนะฮะเราต้องใช้ไฟแรง
วันนี้เราเลือกใช้เตาจากกอรันเย่เป็นเตา induction ทั้งหมดสี่หัวเตาแยกอิสระทุกเตานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเตานี้สามารถเชื่อมต่อสองเตาสำหรับภาชนะขนาดใหญ่ได้ครับ
ตรงกลางหลายคนบอกว่าอันนี้เตาย่างเปล่าไม่ใช่นะฮะมือจับได้
แต่มันเป็น hood ดูดควันดูดดีดูดแรงนะฮะรับรองว่าควันไม่ท่วมห้องแน่นอนนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าใครที่กลัวเรื่องความสกปรกนะครับสำหรับเครื่องดูดควันเครื่องนี้นะครับที่ติดอยู่กับตัว induction นะฮะแผ่นกรองสามารถถอดออกรวมถึงถาดนะครับล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากได้ hood in hob จากกอรันเย่นะครับให้ส่วนลดไปเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงบอกหน้าร้านหรือตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับว่ามาจากรายการเชฟกิ๊กนะครับนับจากวันนี้หนึ่งเดือนเต็มครับ
ตอนนี้นะครับเตาของเราเดือดแล้วเฮ้ยเตาเดือดน้ำเดือด induction ดูโอ้โหมันเดือดจริงจังเลยนะ
นอกจากนั้นนะครับระหว่างที่เราใช้งานเตาจะทำความร้อนเฉพาะภาชนะโลหะที่สัมผัสเท่านั้นส่วนอื่นๆเรามือจับดูนะฮะจะไม่ร้อนแน่นอนสำหรับวิธีการนึ่งนะครับเราจะหงายปูขึ้นนะครับถ้าปูมีมันมีไข่จะได้ไหลกลับไปอยู่ในกระดอง
เดี๋ยวเราจะตั้งเวลาการนึ่งไว้สิบห้านาทีเพราะปูตัวนี้ตัวค่อนข้างใหญ่
Fifteen minutes later.
ตอนนี้นะครับเราได้ปูเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะสอนวิธีการแกะง่ายๆนะครับตะปิ้งเขาอยู่ด้านล่างเนาะเราตะปิ้งเขาออกก่อนอย่างนี้ ต่อไปนะครับเราจะเอากระดองเขาออกใช้ตัวสันมีดนะครับเกาะไว้กับตัวขาหลังสุดและใช้มือดึงขึ้นมา เห็นไหมฮะแบบนี้ ก็จะได้แล้วออกมาอย่างนี้ดูมันด้านในเห็นไหมฮะเมื่อเราหงายปูในการนึ่งมันเขาจะเกาะอยู่จะแยกเป็นส่วนๆไว้ก่อนนะครับ เราจะเอาก้ามออกมาด้านบนนี้คือนมปูนะครับก็คือปอดเขาเราจะเกี่ยวออกมานะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการตัดขาหลังเขาออกนะครับ ต่อไปนะครับแยกตัวก้ามกับก้ามอ่อนเขาออกจากกัน อันนี้ข้อต่อนะครับอีกข้อหนึ่งเราก็ต้องแยก นี้ก้ามอ่อนเขาข้อต่อ ต่อไปนะครับเราจะทำการดึงตัวปากเขาด้านนอกนะครับมันจะมีเป็นตัวหลอดลมเขาอยู่ด้านในนะครับ ตัดแต่งโหนดออกมาให้สวยงาม แล้วตัดขอบเขาออกนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวมันปูที่เราได้เมื่อสักครู่ เราจะเขี่ยลงในกระดอง เวลาไปเที่ยวทะเลนะฮะ แกะให้คุณแม่หรือแฟนเนี่ยโอ้โหสบายเลยนะครับ แบบนี้ในมันปูเห็นไหมฮะ เมื่อกี้วิธีการนึ่งปูทำยังไงครับ ที่เราสอนไว้ก็คือหงายปูขึ้นเนาะ ตัวมันปูเขาจะเกาะเป็นก้อนแบบนี้เห็นไหมฮะ สวยงาม เห็นไหมฮะ โอ้โห มันดูน่ากินมาก เราก็จะได้มันปูแยกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปทำการตัด เนื้อปู เราก็จะได้ทุกชิ้นส่วนออกมาแบบนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราจะสอนกันนะครับ แกะขาเขาก่อนนะครับ เราจะตัดตัวขาออกแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็สองด้านแบบนี้ นี่นะครับ เราแยกไว้แบบนี้นะครับ อ่า ตัดตัวขาออกแบบนี้ เพราะทุกส่วนเขาจะมีเนื้ออยู่นะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ นี่ เราได้ขาของเขาทั้งหมดหกขาแล้วนะครับ เราใช้ตะเกียบนะครับ ดันด้านนะครับ เล็กขึ้นออกด้านบน ค่อยๆดันนะครับ เขาจะออกมาเป็นแท่งสวยงามแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือพร้อมทานเลย ตอนนี้นะครับ เราจะทำการสอนแกะส่วนตัว ตัวปูนะครับจะมีข้อต่ออยู่ เราต้องตัดข้อต่อเขาออก นะฮะ เพื่อให้ทำการแกะเนื้อได้ง่าย แล้วก็ทำการผ่ากลางแบบนี้นะฮะ ให้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับแซะเนื้อปูนะครับ ไว้ที่กระดอง ใช้หาตะเกียบก็ได้นะครับ สั่นง่ายๆแบบนี้ลงไป ก็จะเป็นริมปูอยู่ ตอนนี้นะครับมาที่ข้อต่อกับก้ามกันนะครับ เราเริ่มที่ข้อต่อก่อนนะครับ เราวางไปหงายก็ขึ้นเนาะใส่ผ้าแล้วก็ ทุบลง แค่นี้เองครับ เราก็จะเนื้อข้อต่อออกมาสวยงามแบบนี้ ต่อไปก้ามอ่อนนะครับหงายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ทุบเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะออกมาเป็นก้ามอ่อนสวยงามโอเคมาถึงก้ามใหญ่ของเราก้ามแรกนะครับ ปิด เห็นไหมฮะเราก็จะได้ก้ามสวยงามพร้อมรับประทานแบบนี้ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะปูแบบมืออาชีพนะฮะนี่สวยงามนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ